สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนุ่มสุบินอินน้อย ผมเป็นนักธุรกิจของบริษัท Good Top Up บริษัท Good Top Up นะครับ มีหลักการว่าบริหารรายจ่ายใหม่ เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้แก่คนไทยทั่วประเทศ เราจะบริหารรายจ่ายใหม่กันได้ยังไงครับ ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และทำให้ร่ำรวยขึ้น ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อหนังสือว่าไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีโอกาส หนังสือเล่มนี้นะครับ ขายดีอยู่ในท้องตลาดเวลานี้ ท่านผู้ชมที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วทำให้ร่ำรวยขึ้นลองไปอ่านดูนะครับ เพื่อนเพื่อนผมหลายคนครับ เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนฮวงจุ้ยอะไรต่างๆ มากมาย จะดีขึ้นหรือไม่ก็ต้องติดตามกันไปนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาเชิญชวนท่าน เปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆ เรื่องใกล้ตัวแต่ร่ำรวยขึ้น นั่นก็คือเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือครับ คนไทยส่วนมากใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงิน พอเงินหมดเราก็ต้องตระเวนหาร้านสะดวกซื้อตู้เติมเงิน หรือไม่ก็ร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ บางครั้งบางคราวเราอยู่บ้านนะครับ เงินหมดปุ๊บจะต้องออกจากบ้าน อยู่ในออฟฟิศเงินหมดจะต้องออกจากออฟฟิศ การเดินทางออกจากบ้านออกจากออฟฟิศมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วครับ ทั้งค่าแต่งตัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง และบางครั้งต้องไปเข้าคิว เสียเวลาอีก ท่านผู้ชมครับ วันนี้ Good Top Up บริหารรายจ่ายใหม่ นั่นก็คือว่าเงินมือถือหมดเมื่อไหร่ ไม่ต้องออกจากบ้าน ถ้าเราอยู่บ้านนะครับ เรานั่งเติมเอง ถ้าอยู่ออฟฟิศก็นั่งเติมเอง ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีไม่เกิน หนึ่ง นาทีเงินก็เข้าโทรศัพท์มือถือเรา การเติมเงินแบบนี้นะครับ นอกจากว่าเราจะรวดเร็วสะดวกแล้วเนี่ยยังได้ส่วนลดด้วย เมื่อก่อนเราไปเติมเงินให้คนอื่นเติมให้นะครับ เติม หนึ่งร้อย บางครั้งต้องจ่าย หนึ่งร้อยห้า บาท เพราะเป็นค่าบริการของผู้ที่เขาทำงานให้ แต่พอเรามาเติมเองนั่นนะครับ เติม หนึ่งร้อย เงินออกจากกระเป๋าเราไม่ถึง หนึ่งร้อย แต่เงินมาเข้าเครื่อง หนึ่งร้อย เต็ม นอกจากจะเติมให้ตนเองได้แล้วนะครับ ยังสามารถเติมให้คนในบ้าน เติมให้คนรอบบ้านได้ด้วย เราก็ได้ส่วนลดได้มิตรภาพอะไรต่างๆมากมาย การที่เราจะนำโทรศัพท์ของเรามาเป็นเครื่องเติมเงินท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนซิมใหม่ ซิมเก่าเบอร์เดิม เอามาลงระบบกับ Good Top Up ก็จะกลายเป็นเครื่องเติมเงินไปในตัว ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แบบรายเดือน หรือแบบเติมเงิน ก็นำมาเข้าสู่ระบบเติมเงินได้ นั่นหมายความว่าโทรศัพท์แบบรายเดือน ซึ่งจะต้องจ่ายกันเมื่อบิลเรียกเก็บ ตัวเองเนี่ยเติมให้ตัวเองไม่ได้ แต่เที่ยวไปเติมให้คนอื่นได้ โทรศัพท์ ดี แท็ก นะครับเราสามารถเติมให้ ดี แท็ก ก็ได้เติมให้ เอ ไอ เอส ก็ได้เติมให้ True ก็ได้เติมให้ทุกระบบครับวิธีการเติมเงินแบบนี้แหละครับที่ผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนวิธีการเติมเงินแบบเดิมๆมาเป็นวิธีการเติมเงินแบบใหม่เติมแล้วรวยท่านผู้ชมคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับการเติมเงินแบบนี้มันสะดวกสบายรวดเร็วง่ายเพียงใดผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใกล้ๆต่อไปนี้เลยครับเชิญท่านผู้ชมชมการสาธิตเติมเงินโทรศัพท์มือถือ เชิญเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังจะเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับไปที่หมายเลขของ เอ ไอ เอส นะครับผมก็กดไปที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แล้วก็กดส่งออก นะครับนี่คือกระบวนการเติมเงินของ Good Top Up ครับ
กู๊ดท๊อปอัพสวัสดีค่ะเติมเงินกดหนึ่งใกล้โอนเงินกดสอง
เขาบอกว่าเติมเงินกดหนึ่งผมก็กดหนึ่งครับ
เติมเงินวันทุกคอกดหนึ่งแฮปปี้กดสอง
ผมก็กดไปที่
ทูมูฟ
one to call
สามกรุณากดหมายเลขที่ต้องการเติมเงิน
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก แปด แปด สาม สอง สอง
กดยอดที่จะเติมตามด้วยสี่เหลี่ยม
ผมกดสิบบาทครับแล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยม
เติมเงินให้หมายเลขศูนย์เก้าสามหนึ่งหกแปดแปดสามสองสองจำนวนเงิน ศูนย์บาทยืนยันกดหนึ่งหรือวางสายเพื่อ
ยืนยันครับ
สถานะกำลังดำเนินการ
ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับไม่ถึงสามสิบวินาทีเงินก็เข้าเครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อย
สถานะสำเร็จรหัสอ้างอิงสองเจ็ดสองห้าเก้าสองศูนย์
ครับมีรหัสอ้างอิงตามที่ท่านผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือว่ากรณีที่เราเติมเงินผิดเราก็สามารถใช้รหัสอ้างอิงเนี่ยดึงเงินคืนได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือกระบวนการเติมเงินที่ผมมาเชิญชวนท่านผู้ชม เปลี่ยนวิธีการเติมเงินจากเติมเงินแบบเดิมๆมาเปลี่ยนวิธีใหม่แล้วมันจะร่ำรวยได้ยังไงข้อที่หนึ่งครับการเติมเงินแบบนี้เรามีส่วนลดเช่นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมเติมเงินจากเครื่องนี้ไปให้เครื่องนี้สิบบาทแต่เงินออกจากเครื่องนี้ไม่ได้ออกสิบบาทนะครับออกเก้าบาทกว่าๆแต่มาเข้าเครื่องนี้สิบบาทเต็มนะครับ นอกจากนั้นพอเราใช้ระบบนี้ดีเราเปลี่ยนแล้วตัวเราเองเปลี่ยนแล้วดีมากๆเลยเรามีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องเราก็ไปเชิญชวนเขาเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือจากแบบเดิมๆมาสู่วิธีใหม่สะดวกสบายรวดเร็วประหยัดมีรายได้จากส่วนลดพอเราไปเชิญชวนเขาเนี่ยนะครับเท่ากับเรากำลังขยายธุรกิจเราเกิดรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางการขยายธุรกิจเหมือนกับขยายแฟรนไชส์นั่นเองซึ่งวิธีการขยายธุรกิจแบบนี้นะครับจะมีรายละเอียดซึ่งจะพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์ โดยเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Good Top Up ผู้ใดก็ตามนะครับ เอาเรื่องราวของ Good Top Up มาเล่าสู่ท่านฟัง ทั้งคลิปวิดีโอนี้ทั้งเอกสารทั้ง วี ซี ดี ท่านสมัครร่วมธุรกิจกับเขาได้ทันทีเลยนะครับ Good Top Up บริหารรายจ่ายใหม่ ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้แก่ผู้คนทั่วประเทศ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ